สวัสดีจ้าเพื่อนๆ อันนี้ก็ เหี่ยวแล้วแต่จะเอากลับบ้าน พริก โอ้ยโอ้ยหมดกัดพี่น้อง มาเก็บพริกไปอีก หนึ่งเม็ด ลองลองเอาไปชิมดู เอาไปจักหนึ่งเม็ดเนาะเพื่อนๆดู ดูพริกสะอ่อนไหม เห็นไหมเราเนี่ยโอ้ย ตุ๊กจะเอาไปจักนิดจักหน่อยเด้อ เราปลูกเราก็ต้องชิมไหม นี่ นี่เลยจ้ะพริก พริกพริกพริก เพราะว่าเราต้องเก็บจักหน่อยกินจักหน่อยถ้า ถ้าไม่เก็บนี่ก็คือแบบ ดู โอ้ย นี่ นี่จ้าเห็นไหม เห็นไหมนี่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  โอ้ยมีแต่งามงาม เหมือนไปตลาดเลยไหมเพื่อนๆดูสิ อืม อันนี้ก็ต้นเตี้ยเหลือเกินถ้าไม่เก็บก็จะไม่ไปไหนแล้วนี่ เตี้ยมากต้องเก็บแล้วนี่ นี่ พริกเด็ดจ้าพริกพริกพริก อืม มะเขือตุ๊กก็คงจะไม่ออกดอกเนาะปีนี้ รดน้ำยังไงก็ไม่รู้โอ้ยเบื่อ เอาไปลูกหนึ่งแล้วกันนี่ นี่ก็คือมะเขือที่โปรตุเกสเด้อจ้า เก็บไปลูกหนึ่ง โอ้ยเพื่อนๆนี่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 มะเขือเปราะออกแล้วมะเขือเปราะกำลังจะออกนะ ได้กินได้กินได้กิน โอเค ได้พริกได้เอ่อ ได้ผักสลัด ได้มะเขือ แล้วก็ได้ใบโหระพา มาเก็บใบหอม เก็บใบหอมไปกิน โอเค อืม คนทำงานสวนก็ทำไป มีคนทำงานสวนด้วยเห็นไหม อันนี้ตุ๊กจะให้ดูพริกอีกสายพันธุ์หนึ่งเพื่อนๆ <coughs> เดี๋ยวเวลาตุ๊กเก็บผลผลิตเดี๋ยวตุ๊กจะเอามาโชว์ อุ้ยสายพันธุ์นี่ไม่ชอบเลย เพราะว่ามันจะลูกเล็กมากเพื่อนๆลูกเล็กมากแล้วมันเก็บยาก แล้วเวลามันจะสุกอ่ะมันก็เป็นหน้าหนาวที่มันจะสุกอ่ะ มันใกล้จะหน้าหนาวพอมันจะสุกแล้วมันก็เก็บยากมันหนาว นี่ อืมพันธุ์นี่ไม่ชอบแต่พันธุ์นี่ชอบจ้า จะมีหลายพันธุ์เด้อจ้าพริกนี่ อันนั้นก็ดู ดูใบพริกอันนี้พี่น้อง นี่คือใบพริกเด้อจ้าใบพริก นี่ อันนี้อีกสายพันธุ์หนึ่งของพริก อันนี้ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งของพริก เดี๋ยวพอได้ผลผลิตเดี๋ยวตุ๊กจะถ่ายให้ดู แต่พริกเอ่อสายพันธุ์นั้นนี่ติตุ๊กเพาะปลูกเองเพชรสามร้อยโลกเลยเลยจ้า อืม โอเค ได้ไปแล้ว กับข้าววันนี้วันนี้ อืม มา มาดูถั่วสิออกหรือยัง อันนี้คือถั่วฟักยาวเด้อจ้าถั่วฟักยาว แต่ว่าเป็นถั่วฟักยาวที่ไม่ เครือเขาจะไม่ไม่ขึ้นเด้อพี่น้อง ถั่วฟักยาวมันก็เริ่มออกดอกแล้วเด้ อ้าย เกือบแล้วเกือบแล้ว เห็นไหม โอเคจ้าเพื่อนเพื่อน เพื่อนดูแตงดูแตงดูแตง ดู
Tem para aqui uma carrada já partida.
สีพี่
Dois para aquela.
สีพี่
Ah, pá, bolinhos tem para aí.
ดู ดูสลัด สลัดสลัดสลัด ผักคะน้าผักคะน้าผักคะน้า ผักคะน้าโอ้ย อืมผักสลัดกำลัง กำลังห่อเดี๋ยวจ้ากำลังห่อ นี่ นี่ คะน้าสวยๆขอบคุณนะคะที่ชมคลิปเพื่อนๆก็ดูให้ตุ๊กหน่อยแค่สองสามนาทีห้านาทีอะไรก็อืมเพราะว่ามันเป็นคลิปสั้นจ้า นี่คะน้าอืม แล้วก็แตงโม แตงโมแตงโมโอ้นั่นมันบักแตงโมขอบคุณมากค่ะที่ชมคลิป